น่ารัก ประเทศนายแม่งเกย์ว่ะ โดนพระเจ้าลงโทษแน่มึง ชายรักชาย บ้าบอ No LGBT พระเจ้าสร้างผู้ชายให้คู่กับผู้หญิงเท่านั้น พวก LGBT คือพวกวิปริตผิดเพศ ไอ้พวกผิดธรรมชาติ แล้วจะมีลูกกันได้ยังไง
ฮะ เดี๋ยวกูตบด้วยเบคอนเลย
แหม หาเรื่องเองนะ
ที่ไทยกับอินโด ช่วงนี้ไม่ค่อยถูกกันหรอครับ
ประเทศไทยชอบดูตูด
ก็ดีกว่าเอากับแพะเหมือนประเทศมึงแล้วกัน
อีไทย อะไร เดี๋ยวกูก็เอาเบคอนยัดปากมึงหรอก
อ๋อ
อ่ะ อั๊วว่าอินโดเถียงชนะ ฮ่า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 นายก็รู้ว่าไทยปากจัดขนาดไหน อย่าหาเถียงสู้ การแต่งงานของเกย์มันผิดกฎศาสนา ผิดเพศ
อยากไปอยู่กับจีนเขมรแดงเหรอหล่อน ไม่ใช่ผัวก็หุบค่ะ
No LGBT+ ประเทศไทยเกย์ชายชายไม่ควรแต่งงานกัน
ชาวอินโดบางคน จบแล้วเนอะ งั้นตาผมนะครับ
โชคดีนะ
โชคดีนะอินโด
อินโด
แหมแหมแหม มีสลิ่มอยากโดนกระเทยเอาเบคอนตบค่ะ เหยียดเหรอ เดี๋ยวแม่ฟาด
ลูดเสามาจากไหนล่ะนั่น
ลูดพาสลิ่มลงนรกไง ลิฟเก่ง ขอไม่รับรู้ ลือหยุดก่อน
อีไทย มึงมันประหลาดมึงมันเป็นประเทศเกย์
ไอ้ยา ลืออยากแดกทุเรียนมันเหรอ หาย หมดแก้วแล้วเตง ตาเขาละนะ โดนกูแน่
อีฉันรับไม่ได้ ชายรักชายเหรอ ฉันรับไม่ได้
เฮ้ย นี่ปี 2021 แล้วนะ ยังจะเหยียดเพศอยู่อีกเหรอ คนของประเทศมึงไหม ก็ไม่ค่ะ เพราะงั้นหยุดค่ะ หยุด เหมิงเดจาวู
มันผิดธรรมชาติ เจ้าลงโทษแน่ สารแหน่ เดี๋ยวเอาเบคอนฟาดปากซะนี่ ไอประเทศเกย์ชายรักชายเหรอ ประหลาด ไปตายซะไอ้ไทย กูรับไม่ได้ เออ ปล่อยกูเนาะ เดี๋ยวนะ เขาแต่งงานประเทศกู แล้วทำไมมันไปหนักหัวพวกมึงได้ล่ะ ศาสนาก็คนละศาสนา แล้วถ้ามึงยังไม่หุบปากแล้วก็ กูจะเอาไอ้นั่นยัดปากมึง จนมึงต้องร้องขอชีวิต
เบคอนเองจ้า
แดกเข้าไปไอ้หน้า